ยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้เกียร์ช่องที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ทุกประเภท ทั้งรถเก๋งรถกระบะมอเตอร์ไซค์รถบัสและรถสามล้ออย่างครบครันติดตามเราเพื่ออัปเดตข่าวสารล่าสุด รีวิวและสเปครถรุ่นใหม่จากทุกมุมโลก สำหรับวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์นั่งขนาดเล็กยอดนิยมอีกรุ่นจาก Toyota นั่นคือ Toyota Vios รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมาในโฉมใหม่ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ทั้งด้านการออกแบบสมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ครอบคลุมยิ่งกว่าเดิม Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยว ทันสมัยและสะท้อนถึงความพรีเมียมยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ด้านหน้าของตัวรถมาพร้อมกระจังหน้าใหม่แบบรังผึ้งขนาดใหญ่ เสริมด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบที่เชื่อมต่อกับฝากระโปรงหน้าอย่างลงตัว ให้ภาพลักษณ์ที่ดูสปอร์ตและหรูหราไปพร้อมกัน ส่วนกันชนหน้าก็ได้รับการดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงและมีมิติมากขึ้น เพิ่มความดุดันในสไตล์รถซีดานยุคใหม่ ในส่วนของด้านข้างตัวรถเส้นสายมีความคมชัดสะท้อนถึงความคล่องตัวของรถในเมือง ล้ออัลลอยขนาด สิบห้าถึงสิบเจ็ด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยเติมเต็มบุคลิกของ Vios ให้ดูโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ไม่แพ้รถยนต์ในกลุ่มเดียวกัน ส่วนด้านท้ายรถก็ได้รับการตกแต่งใหม่ด้วยไฟท้ายแบบเลดที่ยืดต่อเชื่อมถึงกันกลางฝากระโปรงหลัง สื่อถึงความเรียบหรูและความต่อเนื่องของดีไซน์โดยรวม ภายในห้องโดยสารของ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้เน้นความกว้างขวางและสบายสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง แผงคอนโซลกลางได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ดูทันสมัย และมีจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างเต็มระบบวัสดุภายในมีการใช้วัสดุนุ่มในจุดสัมผัสหลัก รวมถึงการตกแต่งด้วยลายคาร์บอนหรือเมทัลลิกในรุ่นสูงเพื่อเสริมความหรูหรา เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระ และสามารถปรับได้หลายทิศทางในรุ่นบน สำหรับผู้ขับขี่การใช้งานปุ่มต่างๆบนพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันก็สามารถทำได้อย่างสะดวกและปลอดภัย มีหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลอยู่บริเวณเรือนไมล์ที่ให้ความชัดเจนและล้ำยุคขึ้น ในด้านเครื่องยนต์ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหก แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุดราว หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ปรับปรุงมาให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นในทุกช่วงความเร็ว ทำให้อัตราเร่งนุ่มนวลการขับขี่ในเมืองหรือทางไกลและมีความ smooth และประหยัดเชื้อเพลิงอย่างโดดเด่น ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ torsion beam ถูกจูนมาให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ให้การขับขี่ที่มั่นคงเกาะถนนดีและซับแรงสะเทือนได้ดีแม้ในถนนที่ไม่เรียบ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้าที่ตอบสนองได้แม่นยำ เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว ในด้านความปลอดภัย Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้ละเลยแต่อย่างใดโดยติดตั้งระบบความปลอดภัยมาตรฐานเช่น ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี รวมไปถึงถุงลมนิรภัยห่อลายจุดอีกทั้งในรุ่นสูงยังมีระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนออกนอกเลน และกล้องมองหลังเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่อีกด้วย อีกจุดเด่นสำคัญของ Vios สองพันยี่สิบห้า คืออัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม โดยสามารถทำได้เฉลี่ยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่และสภาพเส้นทาง ซึ่งถือว่าเป็นจุดขายสำคัญสำหรับผู้ใช้รถในเมือง หรือผู้ที่ต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันในระยะยาว Toyota Vios รุ่นใหม่ยังมีให้เลือกหลากหลายสีสัน ทั้งโทนสดใสสำหรับผู้ที่ชอบความมีชีวิตชีวา หรือโทนหรูหราสำหรับผู้ที่ต้องการความพรีเมียม โดยรวมแล้วถือเป็นรถยนต์ซีดานขนาดเล็กที่ครบเครื่อง ทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะความประหยัดเทคโนโลยีทันสมัยและระบบความปลอดภัยเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่หรือครอบครัวขนาดเล็กที่มองหารถคันแรกที่คุ้มค่าและน่าเชื่อถือในระยะยาว หากคุณชอบเนื้อหานี้และต้องการติดตามรีวิวรถใหม่ๆจากหลากหลายค่ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้เกียร์ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นล่าสุดก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมครับ